เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม TiGer immortal นะครับอยู่กันในเกม LINE เกมเศรษฐีนะครับ วันนี้นะครับวันนี้นะครับเนื่องจากว่านะฮะมีน้องคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขามาคอมเมนต์เรื่องอ่า ในเว้นนะครับเริ่มต้นมาจากในเว้นอ่า ในเว้นตำนานจูน่านะครับที่ว่ามี costume เข้ามานะครับผมนะครับก็มันมีประเด็นหนึ่งนะครับ น้องเนี่ยคอมเมนต์ว่าอ่า monster นะครับมันใช้ไม่ได้นะครับ มันใช้กับจูน่าไม่ได้นะมันไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็นะฮะเขาใช้เป็น หมัดนะฮะ monster หมัดนะครับผมแต่ผมเล่นเป็น monster อะโวคาโดนะครับทีนี้นะครับ ผมก็เลยมามาลองดูนะครับมันก็ไม่ได้จริงๆตามที่น้องบอกนะ ถ้าใช้จี้ monster ตัวอื่นนะครับเล่นไม่ได้นะครับมีอะโวคาโดนะครับผม แต่ว่านอกจากหมัดแล้วเนี่ยมีอย่างอื่นไหมที่เล่นได้ไหมนะครับเฉพาะตระกูล monster นะครับผมก็มีนะผมมี หลุมดำนะครับผมแล้วก็อ่าเดี๋ยวนะนะครับ มีอะโวคาโดมีหลุมดำมีหมัดนะครับแล้วก็มีล็อกค่าพันทางนะครับอันนี้นะครับเป็น smart นะครับ smart lemon monster นะครับ นะครับแล้วก็มี หมดยัง โอเคหมดละมีสี่ชิ้นนะครับมีจี้สี่ชิ้นนะตระกูล monster นะครับใน ไอ ดี ผมนะครับอืม คีก็เดี๋ยววันนี้เรามาลองกันดูแล้วนะว่ามันใช้กับอะไรได้บ้างนะครับเฉพาะ monster เนี่ยนะครับหรือว่าต้องเล่นเป็นอะโวคาโดตัวเดียวเลยนะครับอ่ะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับโอเคผมจะไปลองแค่สอง turn พอนะครับ สอง turn พอนะครับ จะได้รู้ว่ามันใช้ได้ไหมหรือเป็น bug หรือว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่นะครับผม โอเคเจอ costume ไกอาร์ด้วย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
<laughs> เออ อะไรพี่แกมาทำอะไร อะไรไม่เล่นไม่เล่น เรามาเราจะมาคุยเรื่อง monster กันเราไม่เล่นไม่เอา เกมไม่อวยเลยวันนี้เออ ใช่ ไม่อวยหรอกนะครับผมไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่นไม่เล่นไปแล้วเนี่ยผมอยู่แค่สอง turn ไปแล้วครับ ดีดีครับ สอง turn ไปแล้วผมจะมาดู monster เฉย
สร้างแลนด์มาร์ค
นะครับ ผมจะจบผมจะตัดตัดตอนแค่ตัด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 ตอนนะครับตัดตอนแค่เอ่อ สอง turn พอนะครับผมเพื่อจะดูว่ามันวิ่งกับตัวอะไรได้บ้างนะครับ
สิบสอง
monster ชนิดไหนได้บ้างนะครับโอเคอันนี้เป็นอะโวคาโดก่อนนะครับผมนะก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หลังสอง turn ไปแล้วเติบโตเอ่อลดลงเหลือสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
สร้างแลนด์มาร์ค
นะครับผมอืมประมาณนี้นะครับ โอเค
เจ็ด
โอ้โหนานจังเลย แล้วดูเขาเอาหลุมดำมาวางอะ ผมก็กะว่าเออ นะจะใช้ monster นะครับอ่ะดูครับทอยครั้งแรก
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูนะครับว่ามันจะวิ่งไหมนะครับผม ดูนะครับวิ่งไหมอะโวคาโดอะโวคาโดวิ่งนะครับผมโอเคนะครับยังไงก็วิ่งนะครับ นะฮะ โอเคครับเป็นสี่ไปดิ
ตาฉันแล้ว
เออนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะไอ้นี่ทำไม สองไปโอเค
สิบสอง
นะครับ รับร้อยไปดิ
แล้วสร้างแลนด์มาร์ค
คือวิ่งนะครับวิ่งแต่ว่าผมพอดีผมเจอไกอานะครับผมก็เลยนี่ไม่ได้นะครับผมกูส้นตีนจัดเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
เพื่ออะไรไม่รู้เนี่ย <laughs> โอ้จะใช้จี้อะโวคาโดใช้ไม่ได้ดูแม่งดิอะไรวะขัดคอแก ดันมาเจอไอตัวป่วน <laughs> เอาเอาคาโดมันวิ่งแล้วกันนะครับผมนะฮะเออเดี๋ยวรอให้จบสอง turn ก่อนแล้วกันนะครับ รอให้จบสอง turn ก่อน
สิบสอง
นะมาดิ
ใช้การป้องกันใช้การป้องกัน
ก็มาดิ ใช้ไปดิ เออล้มไม่อยู่หรอก <laughs> กูไม่อยู่แล้ว <laughs> เอาว่าอะโวคาโดมันใช้ได้นะครับผมเออมันเล่นได้นะครับ แต่พอดีเจอตัวป่วนนะครับมันก็เลย ไม่สุดถึงสอง turn นะครับผมได้แค่นี้ตายห่าแล้วนะครับ อ่ะต่อมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะเอาเป็นอันนี้นะครับอ่านี่ครับลองลงมานะ เป็นหลุมดำก่อนนะครับหลุมดำนะ monster หลุมดำนะครับอ่าลองดูว่ามันใช้กับจูน่าได้ไหมนะครับเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับอะโวคาโดเหมือนกันนะอะโวคาโดเวลาเปลี่ยนเนี่ยมันก็ขึ้นแบบนี้เหมือนกันนะครับ โอเคอ่ะลองดูนะครับโอ้เจอเสียงการดีว่ะนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอเคได้อยู่ได้อยู่
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
เราคนแรกครับไม่เป็นไร ที่ยังเป็น ผู้เล่นใหม่อยู่นะโอเค อ่ะลองดูครับบันหนึ่งออกมาแล้วจังหวะนี้ได้ไหม monster หลุมดำ monster หลุมดำใช้ได้นะครับผมโอเค อ่าหลุมดำใช้ได้นะครับ อ่ะวาวนี้แล้วกันนะครับ ลองดูสอง turn นะครับ สอง turn ได้ไหมนะครับ
สี่
โอเคลองดูนะฮะ ใครก็มาซูมใครก็มาส่องเนี่ย วางนี้ก่อนนะครับ อืมวิ่งนะเห็นไหมนะครับวิ่งปกตินะครับหลุมดำ โอเค อ่าส่วนไปเสื้อติดนะครับ อืม ตรงนี้เลยวิ่งครับนะวิ่งทุกตานะครับหลุมดำใช้ได้นะครับ ก็ตอนนี้มีอะโวคาโดแล้วก็หลุมเอ่อ monster หลุมดำนะครับสองจี้แล้วที่เล่นได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวดูว่า มอน monster ที่เหลือมันจะ มีอะไรที่เล่นไม่ได้บ้างไหมนะครับต้องลองดู
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคนะครับผมตัดจบเลยแล้วกันนะครับพอดีมันจบได้นะครับผมอ่าให้รู้ว่าวิ่งได้ก็พอนะครับ โอเคจบไปเลยแล้วกันนะครับ อ่าออกปกตินะครับหลุมดำนะโอเคเดี๋ยวไปดูที่ต่อไปเลยแล้วกันนะครับ
ลงทุน
โอเคครับอันนี้ก็นะครับหลุมดำเราใช้ไปแล้วอะโวคาโดไปแล้วใช้ได้ใช้ได้นะครับต่อมาก็เป็น monster หมัดนะครับผมนะ นี่ครับผมนะฮะ ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหลังสอง turn ไปแล้วก็ เติบโตน้อยลงเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฮะ อะไรนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สรุปเหลือ สามสิบ เหลือ ห้าสิบ วันนี้งงกับชีวิตนะ ก็มีมีมีมาเตะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคใส่ไปเลยนะครับอ่ะอันนี้เป็นหมัดเตะนะครับอ่ะมันจะขึ้นเตือนนี้ตลอดนะครับไม่เป็นไรนะครับปกติเหมือนกันหมด อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูครับแต่มันก็จะมีมีเวอร์ชัน dark นะครับ เวอร์ชัน dark ที่ผมไม่ไม่ได้หาไว้นะครับเพราะว่าผมมีแค่นี้ผมก็เหลือเฟือแล้วนะครับก็เลยไม่ได้ทำเวอร์ชัน dark มานะครับ ครับไม่แน่ใจว่าเวอร์ชัน dark ใช้ได้หรือเปล่านะครับผม อืม เจอกับอัตลันนะครับผมตานี้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไปดูครับแค่สอง turn เท่านั้นครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
สอง turn ผมตัดจบเลยนะ โอเค อืม ดูพี่แก เอาไง
Double สี่
ก็มีจี้เอาเรื่องอยู่เนี่ย จี้ใหม่ซะด้วยไง ตึงจี้ตึงจัดเลย
Double สิบสอง
จี้ตึงจัดเลย แฟนไม่ติด
สิบเอ็ด
แฟนไม่ติดเอาติดแล้วเว้ย โอเคครับอ่ะผมทอยสี่ไปนะเบิ้ลสี่ไปก่อนนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค Double สี่
โอเคอ่ะลอง monster นะครับ monster หมัดนะครับ อ่ะอันนี้ monster หมัดไม่ออกนะแต่ว่าเป็นความสามารถของจูน่านะครับผมอืม
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
จูน่าติดนะครับทอยสี่ไปนะครับ
สี่
โอเคครับผมอันนี้ของจูน่านะครับไม่เกี่ยวนะครับไม่นับนะครับ อืม โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค สี่
สี่มาแล้ว ก็ใช้สองครั้งหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ สองครั้งนะเห็นไหม ความสามารถของจูน่าหมดไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะเหลือเป็นเฉพาะ monster นะครับนะครับหมดไปแล้วเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคโดนดูดด้วย ไม่เป็นไรครับมี dancing ครับผม โอเค ไม่ออกนะครับเห็นไหมนะครับ monster ไม่วิ่งนะครับนี่คือสร้างสามหลังแล้วนะครับไม่ออก
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์คเปิดพิธีมอบรางวัล
เจอหนาน้ำแข็งว่ะ ถอยสิบไปดิ
สิบ
รอดไหมเอื้อโดนครับ เรามี dancing อยู่ไม่เป็นไรครับผม ผีเสื้อตัดจบชนะนะครับ หรือเปล่าหรือเปลี่ยนสีแม่งจะหมดก่อนนะครับผมเปลี่ยนสีหมดก่อนหรือเปล่า
เลือกสถานที่จัดเทศกาลสายตาฉันแล้วรางวัล
นี่ครับผม โอเคเปลี่ยนสีออกนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ถูกถูกอันนี้เหมือนกันนะครับไม่เป็นไรเราต้องทนให้ได้นะ ทนให้ได้โอเค อ่าผมจะทอยมาที่สิบสองนะครับ เพื่อดูว่า monster หมัดจะออกไหมนะครับ
สิบสอง
โอเค ไม่ออกนะครับผมนะครับยังไงก็ไม่ออกนะครับผมเบิ้ลอีกทีหนึ่ง
Double สอง ตาฉันแล้ว
ไม่ออกนะครับผมโอเค ทอยสี่มาคือใช้ไม่ได้เลยนะครับเหมือนไม่ได้เอามานะครับผม คือเหมือนไม่ได้เอามาเลยนะครับ โอเคผมผมไม่แน่ใจว่าจะจบหรือเปล่าลองดูครับเสี่ยงดูแล้วกันนะครับ
ใช้การป้องกันใช้การป้องกัน
เรียบร้อยฮะ
ไม่นะ
เรียบร้อย <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลย
สิบสอง
พี่แกมาละ มาละ เขามาเล่นเราละ เรียกครับผมตายครับผม ตายแน่เลย
เปิดพิธีมอบรางวัล
อืมเน้นเน้น ดูดเน้นเน้น อืม
เจ็ด
เจ็ดนะครับ เขามาเขามาปิดเนี่ยมาปิด ไม่ปิดเว้ยเล่นดูดล้มเลยครับนะครับเดี๋ยวว่าจะมาปิดผีเสื้อเรา
เปิดพิธีมอบรางวัล
อืมโดนไม่ออกด้วย โดนไม่ระเบิดครับ
ตาฉันแล้ว
น่าเสียดาย เปลี่ยนสีได้ก็เหลือแต่โน้นนี่ครับผมอืม โอเคผมแตก
Double สี่
แตก
ไม่นะ
แตกครับโอเคจบนะครับก็คือ monster หมัดไม่ออกเลยนะครับ
เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
อืมไอที่ออกก็คือ skill หมัดมันเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าการสร้างสามหลังไม่ออกนะครับผม อืม โอเคต่อมาครับ ที่ต่อไปครับผมสุดท้ายนะครับผม แต่ผมไม่แน่ใจว่าเวอร์ชัน dark มัน ออกหรือเปล่านะนะครับแต่คิดว่าต้องออกแหละเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันสูงก็ต้องออกให้นะนะครับ เหลืออะไรแน่เดี๋ยวก่อนนะโอเคครับเหลืออันนี้นะครับ อ่า Smart Lemon Monster นะครับผม โอเคก็สร้างสามหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไปจุดสตาร์ทนะครับแล้วก็ การเติบโตลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังสอง turn ไปแล้วนะครับแล้วก็ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับเพิ่มค่ามาทางสองเท่านะครับแล้วล็อกค่ามาทางให้ถูกคูณนะครับอันนี้ ป่ะโอเคครับนี่ขึ้นเตือนเหมือนกันหมดเลยนะครับ เราเจอกับ
เย่ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
อืมอีโวมิเนอร์นาวาในชุดว่ายน้ำนะครับโอเค เขาใช้ monster หมัดเหมือนกันว่ะนะครับ โอเคอ่ะลองดูนะ smart monster ออกหรือเปล่านะครับ
Double สอง
โอเค ออกเอาไม่ออกเว้ยอันนี้เป็นความสามารถของจูน่านะครับโอเคเดี๋ยวเราต้องรอ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เราต้องรอก่อนครับ สิบสองไปไกลก่อนดิ โหไม่เบิ้ลด้วยนะครับ ต้องดูว่าความสามารถ ไปยังหัวมุมออกไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ออกครับ ไม่งั้นได้ทดสอบบ้างนะครับ
Double หก
อืมแต่ skill ส่วนผีเสื้อเราออกอยู่โอเค ผมผมจะแตกก่อนหรือเปล่าฮะแหละ
สร้างแลนด์มาร์ค
พี่แกเล่นล้มก่อน นี่ไงนะครับ
ใช้การป้องกันใช้การป้องกัน
ผมจะแตกก่อนหรือเปล่านั่นแหละ
ไม่นะ
เออระบายสีไม่ได้ด้วยอืม โดนอะไรวะโอ้โดนการเดียนครับ
สิบ
โดนการเดียนปลายสีแม่งไม่ได้ครับ อืม
เก้า
หรือว่าลบล้าง skill ส่วนผีเสื้อเราเลยนะทำอะไรไม่ได้นะครับเนี่ย ดันมาเจอตัวแก้ทางตัวอีกอ่าฮะ แบบเจอจี้แก้ทางนะครับเออ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคครับผมอ่ะตอนนี้เป็น turn ที่สองนะครับจะดูว่า skill Smart Monster ออกหรือเปล่านะครับผม
สิบสอง
โอเค ลองดูนะฮะ
ตาฉันแล้ว
ไม่ออกครับผมนะฮะ เบิ้ลหนึ่งไปทีครับ
Double สอง
turn ที่สอง ครั้งที่สอง
ตาฉันแล้ว
ไม่ออกครับนะฮะทอยไงก็ไม่ออกนะครับ
สาม
โอเคไม่ออกนะครับ นะครับยังไงก็ไม่ออกนะนี่ turn ที่สองนะเห็นไหมนะครับ turn ที่สอง
ตาฉันแล้ว
นะครับ ไม่ออกครับผม ก็เล่นในสองจี้นะครับตอนนี้
สี่ เสี่ยงดวงเลือกเมืองที่ต้องการเลย
โอเค ผมกดยอมแพ้ได้ไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมล้มผมตกเมืองทิ้งเลยแล้วกันนะครับผมโอเค ตกเมืองทิ้งไปเลยแล้วกันครับไม่ไม่เน้นชนะนะครับ
สิบสอง
<laughs> ปล่อยปล่อยแพ้ไป
เจ๋งอะ
มันมีโดนการดี้กันครับถ้าเราทำอะไรไม่ได้ครับมัน
เมืองถูกยึดไปแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เป็นจี้ที่แก้ทางป้ายสีอยู่แล้วนะครับ แล้ว skill
เสี่ยงดวง
จูน่าก็ป้ายสีด้วยนะครับ เหมือนว่าผมมันไม่ต้องเนี่ยเขาบังคับให้เราล้มแล้วแหละนะครับ โอ้โหมีป้องกันอีกลืมไป <laughs> มีป้องกันอีกป้องกันไม่ออกได้ไหมเนี่ยตายตายไปเลยตายตายไปซะ โอ้โห
เจ๋งอะ
สอง เอ็ม ยังจ่ายให้
เสี่ยงดวง
โอ้โหบัตรร้อยเปอร์
เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน
<laughs> เอาอะไร
ตาฉันแล้ว
โอ้ป้องกันเราก็อึดเหลือเกินครับโอเคป้องกันน่าจะหมดแล้วเดี๋ยวผมทอยตกไปเลยแล้วกันนะครับผม อ่า เมืองไหนเมืองแพงอ่ะอันนี้ว่าโอ้โหสอง เอ็ม กูไม่ตายหรอก นี่ก็สอง เอ็ม อันนู้นอ่ะ อันนู้นเจ็ด เอ็ม อ่ะไปนู้นดีกว่านะครับ โอ้อะไรเนี่ยทอยอะไรเนี่ยทอยไปตั้งไกลออกอะไรเนี่ย
สี่
โอ้
Double สอง
เอ่อมิเนอร์มิเนอร์ มิเตอร์น้ำเรียกอย่างนี้เนี่ยมิเตอร์ มิเตอร์น้ำทำให้เราล้มหน่อยได้ไหมเร็วๆ
เย้
เออนั่นแหละอ่ะกูมี dancing อีกกูก็ลืม โอ้ อะไรไม่ตายสักทีบอก <laughs> ไอ้เวลาอยากตายไม่ไม่ตายนะครับดู
เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว
โอ้
เจ็ด
มิเตอร์น้ำทำอะไรสักอย่างได้ไหม สนุกมิเตอร์ เออน่ะโยนลงจากมานั่นแหละบังคับย้ายไป
เย้
แล้วจบจบกันไปสักที
เมืองถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ขยันซื้อเออล้มๆมาซะจบนะครับผมโอเค
ไม่นะ
ประมาณนี้นะครับก็คือใช้ไม่ได้นะครับจี้ไม่ออกนะครับผม
เกือบชนะแล้วเชียว
อืมใช้ได้สองจี้นะครับก็คือหลุมดำนะครับแล้วก็อะโวคาโดนะครับ ก็มีอยู่สี่จี้นะครับ ไอ ดี ผมนะพอดีมันมีอีเวนต์หนึ่งที่มันมาทั้งตระกูลนะผมก็เลยเหมาหมดเลยนะครับผมก็มีสองจี้ที่ใช้ได้นะครับก็คือ อ่า monster หลุมดำนะครับผมอืมแล้วก็ monster อะโวคาโดนะครับ นะครับส่วนมากผมใช้อันนี้นะครับ โอเคผมใช้อันนี้เล่นนะครับปกติ ถ้าเป็นหลุมดำเนี่ยผมจะใช้กับเอโรนี่นะครับผมอันนี้นะครับผมจะใช้กับเอโรนี่นะครับ คิดก็ ใช้ได้แค่สองจี้นะสรุปนะครับแล้วก็ถามว่าทำไมไม่ออกผมคิดว่าน่าจะเป็นที่อ่า ส่วนหนึ่งก็คือเปอร์เซ็นต์ต่ำกว่าปกตินะครับอย่างเช่นอ่าอันเนี้ยนะครับผมตอนแรกมันแปดสิบก็จริงนะครับแต่หลัง turn สองมาแล้วนะครับมันเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันเนี้ยนะครับ มันก็เลยคือหนึ่งสาเหตุที่ไม่ออกนะครับสาเหตุที่สองก็คือมัน bug นะครับผมอืม นะครับมัน bug ด้วยนะครับเพราะถ้าเอาตามความจริงเนี่ย สอง turn แรกมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันหมดเลยนะครับ นะฮะอันนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่วิ่งได้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะหลุมดำก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอืม น่าจะเป็นเพราะการผมว่าน่าจะส่วนหนึ่งก็ bug ด้วยนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ต่ำด้วยนะครับบางจี้ ส่วนอันนี้ก็ไม่วิ่งนะครับผมทั้งทั้งที่มันก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับแล้วก็อันเนี้ยนะครับการเติบโตลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับอันนี้อันที่วิ่งได้ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับแต่อันนี้ สี่สิบเจ็ด อันนี้ไม่อันนี้ไม่ไม่ต้องดูก็ได้ครับดูหลุมดำก็ได้นะครับเนี่ย หลุมดำก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันอ่ะไม่ใช่ดิหลุมดำเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนะฮะหนักกว่าเก่าอีก <laughs> ก็ยังวิ่งได้เลยนะครับผมเออมันยังวิ่งได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามัน ที่เปอร์เซ็นต์น้อยลงเนี่ยอาจจะมีส่วนด้วยนะครับแล้วก็เป็นเพราะว่าบั๊กด้วยนะครับ นะครับสองอย่างนี้นะครับคิดว่านะครับผมอันนั้นแน่ใครที่มี monster นะครับเล่นกับคิดว่าจะเล่นกับจูน่าครับรบกวนดูก่อนนะครับว่าคือจี้อะไรนะครับผม ถ้าถ้าหานะครับหามาเล่นก็คือต้องหา monster อะโวคาโดนะครับกับอ่า monster หลุมดำนะครับผมนะฮะแต่ถ้าเอาให้ดีเลยก็ให้คุ้มเลยคือเอาหลุมดำมาดีกว่านะเพราะว่าจะได้ไปเล่นกับเอโรนี่ได้ด้วยนะครับผมนะฮะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะเพราะว่ามีน้องคนนึงนะผมก็เลยอ่ามาทำคลิป หาคำตอบให้นะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่มีปัญหาเรื่องของ monster เล่นกับจูน่านะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยละกันนะครับผมแล้วถ้าหา monster มาเล่นกับจูน่านะครับก็แนะนำให้เป็น อย่าลืมครับ monster หลุมดำแล้วก็ monster อะโวคาโดสองจี้เท่านั้นนะครับส่วนจี้ตระกูล dark ผมไม่มีนะครับผมก็เลยให้คำตอบไปได้ว่าเล่นได้หรือเปล่านะครับผมนะแต่ถ้าจะทำก็เกิดมีอีเวนต์มาในหลังนะครับแล้วต้องการเล่นกับจูน่านะครับก็แนะนำให้เป็นอะโวคาโดนะแล้วก็หลุมดำนะครับสองจี้นี้โอเคลาไปก่อนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับบ๊ายบาย